เป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมนะครับที่ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ใครๆก็รู้จักสำหรับหญิงแย้นนทพร เราก็จะเห็นความสวยของเธอในบ่อยครั้งเลย ล่าสุดนี้เธอกำลังพักฟื้นอยู่หลังจากที่ไปดูดไขมันแก้ม ข้างล่างนะฮะแก้มข้างล่างเนี่ยแล้วก็เหนียงแล้วก็เอามาเติมที่ใต้ตา แล้วก็ไปตัดไฝข้างจมูกมานะครับล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมเผยข้อความบอกว่ามันมีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า มองครับหน้าไม่มีรูเข็มจะลงแล้ว เจ็บตัวเปล่า ไม่ได้ดูดีหรือสวยขึ้นเลย เงินเหลือออกไปแจกคนตามถนนก็ได้ คิดอะไรผ่าเพื่อจริง คิดอะไรจริงนะ เสียดายเงินไม่ได้ดูดีเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์ขึ้นมานะฮะเยอะแยะมากมาย แต่ว่าก็อาจจะอ่านไม่ได้นะครับในวันนี้ไปลองอ่านคอมเมนต์กันดูแล้วกันงานนี้หญิงแย้ก็เลยตอบกลับบอกว่า ฟังนะ ฉันทำฟรีค่ะ ฉันทำฟรีค่ะ ไม่ได้ใช้เงินค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ